สวัสดีสมาชิกและ FC ทุกท่านนะฮะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel แมนๆครับ หลักหน่วยล่างนะฮะหรือล่างตัวเดียววิ่งล่างนั่นเองนะครับปักหลักที่หน่วยล่างนะจริงๆแล้วสูตรนี้นะครับมันเคยเดินดีนะครับเคยเดินดีก็ประมาณ10งวดบวกแหละนะฮะแต่มีในงวดนี้นะฮะที่มันหลุดไปนะครับเพราะว่ามันได้5เนาะ ออก99นะครับบางคนก็บอกว่าแอดถ้ามันหลุดแล้วก็ตามไหมอะนะฮะสำหรับใครที่ตามสูตรนี้อยู่ ก็น่าจะตามเนาะ <laughs> มันเพิ่งหลุดไปงวดเดียวเองนะครับเพิ่งหลุดไปงวดนี้ก็อยากจะให้สมาชิกตามก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณกันนะครับ ย้อนหลัง3งวดนะครับสำหรับใครที่ ยังไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรยังไม่เคยดูนะฮะหรือว่ายังไม่เคยติดตามสูตรนี้นะครับสูตรนี้เขาจะใช้หลักแสนนะฮะ1ครั้งหลัก10 1ครั้งนะฮะหลักหน่วย1ครั้งนะครับบวกด้วยหลัก10นะฮะหมุนท้ายครั้งที่1บวกด้วยหลัก10หมุนท้ายครั้งที่2บวกด้วยหลักหน่วยนะฮะหมุนท้ายครั้งที่2 1ครั้งนะฮะบวกด้วย6คงที่นะครับ ก็จะได้เป็น0บวก0นะฮะบวก7บวก9นะครับบวก9บวก0นะครับบวก6 0บวก0เป็น0นะฮะ0บวก7เป็น7 7บวก9เท่ากับ16ลงท้ายได้6เนาะ6บวก7ไม่สิ6บวก9สิ ถูกปะเดี๋ยวนะ0 0 7 9 9 0 6ตัวนี้ต้องเป็น9โทษที7บวก9เท่ากับ16นะครับ6บวก9เท่ากับ15 5บวก6เท่ากับ11ลงท้ายด้วย1นะฮะ ในวันนี้ก็จะได้1นะครับออกที่71นะครับออกที่71นะฮะสูตรนี้มานะ ต้องเขียนไหม เขียนว่าออก71นะครับ อ่ะนะฮะต่อไปนะฮะสูตรนี้ใช้หลักแสนเหมือนกันนะครับใช้ตำแหน่งตามนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาคำนวณเพิ่มเติมกันนะครับเพราะบางท่านเนี่ยบอกว่าแอดนะฮะ คำนวณย้อนกลับไปให้หน่อยนะครับคำนวณย้อนกลับไปให้หน่อยอยากเห็นนะครับอยากเห็น ซึ่งเราก็พูดจริงๆเอาว่าเราก็ มันเป็นที่หลักสูตรการคำนวณแหละมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็จะคำนวณ โดยที่เราไม่รู้สึกอะไรเลย <laughs> โดยที่เราไม่มีที่มาที่ไปนะครับ9บวก6เท่ากับ15นะฮะ5บวก9เท่ากับ14 4บวก5เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ10ลงท้ายด้วย0 0บวก6เท่ากับ6นะฮะ ได้6นั่นเองออก65นะฮะ ออก65ในงวดนี้ โอเคไหม อ่ะต่อไปในงวดที่3นะครับ หลักแสนนะฮะก็คือ8บวกด้วย1นะฮะบวกด้วย9นะครับ บวกด้วย6นะฮะ บวกด้วย8นะฮะบวกด้วย7แล้วก็บวกด้วย6นะครับ2 4 6 7ตำแหน่ง อ่ะ8บวก1เป็น9 9บวก9 9บวก9เท่ากับ18 8บวก6เท่ากับ14 4บวก8เท่ากับ12 2บวก7เท่ากับ9 9บวก6เท่ากับ15นะครับก็คือได้5แหละในงวดนี้ ที่หลุดก็คือมันออก99นะครับ นะฮะหลุดนะ ฮะนี่หลุดเป็นงวดแรกนะครับนี่มันคือหลุดเป็นงวดแรกเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรา มาดูกันในงวดล่าสุดนะฮะหรืองวดที่กำลังจะออกนี้นะครับ1นะฮะบวก0บวก3นะฮะ บวก9นะครับบวก3บวก1บวก6นะฮะ1บวก0เป็น0นะฮะ1 1บวก0เป็น1บวก0เป็น1สิ แอดเบอร์ละ1บวก0เป็น1นะฮะ1บวก3เป็น4 4บวก9เท่ากับ13 3บวก3เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก6เท่ากับ13นะครับในงวดนี้นะฮะในงวดนี้งวดวันที่1/6/66นะฮะออกที่สารคามนะฮะ สารคามน้ำดำ <laughs> หรือเปล่านะฮะก็ลองพิจารณาดูนะฮะลองพิจารณาดูนะฮะจากสูตรมันได้แบบนี้นะฮะได้3นะครับ3นะ ฮะ หลักหน่วยตัวนี้ได้3นะฮะ ฝากสมาชิกพิจารณาด้วยนะครับ